สามวิธีพูดให้แฟนเอาใจเรานะครับเนี่ยเป็นคำพูดที่นักจิตวิทยารับรอง จากการสำรวจพบว่านะครับคนที่จริงใจแต่พูดไม่เป็นมักล้มเหลวในความรักนะครับรวมถึงต้องวิ่งไล่ตามความรักตลอดเวลานะครับแต่ในทางกลับกันครับคนที่พูดเป็นหรือมีคารมนะครับมักได้รับความรักและไม่ต้องวิ่งไล่ตามใครเลยแถมมีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกในชีวิตเยอะแยะมากมายข้อสังเกตนะครับ คนรู้เนี่ยคือมันชนะคนไม่รู้เสมอครับนะคนมีคารมชนะคนไม่มีคารมเสมอครับคนมีเคล็ดลับชนะคนซื่อเสมอนะครับคนมีอาวุธชนะคนแขนขาดหรือคนแขนด้วนเสมอวันนี้คุณต้องถามตัวเองว่าเราอยู่ฝั่งของการที่เป็นคนมีอาวุธหรืออยู่ฝั่งของคนที่แขนขาดแขนด้วนครูคมได้รวบรวมเทคนิคนะครับมากกว่าสามสิบห้าจิตวิทยานะครับไว้ในคอร์สมัดใจนะครับโดยคอร์สนี้ปัจจุบันมีผู้เรียนมากกว่าสองร้อยสามสิบท่านนะครับผ่านช่องทางต่างๆเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยว คลิปนี้จะสอนด้วยนะครับว่าทำไงดีนะครับให้คนประคบประหงมคุณเอาอกเอาใจคุณตลอดเวลา ข้อที่หนึ่งนะครับให้เราพูดแสดงความอ่อนแอเพื่อให้เขาปกป้องนะครับคนเก่งตลอดมักไม่ได้รับความรักนะครับเช่นตัวเองไม่มีความอ่อนแออะไรเลยฉันเก่งซะทุกอย่างเลยอันนี้ฉันก็ไม่กระทบอะไรหรอกอันนี้ฉันก็เก่งไปหมดคือทุกอย่างดูเก่งไปหมดเลยครับมันจะทำให้คู่รักของเรารู้สึกว่าอ๋อเพราะงั้นเนี่ยถ้าฉันไม่อยู่ตรงนี้เขาก็อยู่ได้นี่ก็เพราะเขาเก่งนะครับเพราะงั้นเนี่ยแฟนก็จะเริ่มรู้สึกว่า อยู่ตรงนี้มันไม่มีความสำคัญนะเพราะงั้นเนี่ยคนเราจะอยากยืนตรงที่ตัวเองรู้สึกว่าสำคัญตรงไหนไม่สำคัญคนเราจะอยากถอยออกมานะครับเพราะงั้นเนี่ยให้เราพูดแสดงความอ่อนแอให้เขาปกป้องบ้างกระบวนการในการพูดให้เขาปกป้องเนี่ยนะครับเกิดขึ้นสองกระบวนการหนึ่งคือจงพูดประโยคที่ทำให้เขามีส่วนร่วมนะครับหรือ ประโยชน์ร่วมกันนะครับคือเขาได้รับประโยชน์เราได้รับประโยชน์นะครับคือมันต้องพูดเรื่องนี้ขึ้นมาก่อนแล้วสองจึงพูดเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาอยากมีส่วนรับผิดชอบนะครับมีสองอย่างยังไม่ต้องงงนะครับเดี๋ยวจะมีตัวอย่างอ่ะเช่น คุยไปคุยมาเนี่ยเออฉันรักคุณนะนะครับแล้วก็บอกว่าแต่วันนี้เนี่ยฉันรู้สึกไม่สบายตัวเลยนะครับหรือนะครับวันนี้ที่ได้มากับคุณเนี่ยฉันรู้สึกว่าฉันมีความสุขที่สุดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ฉันปวดแขนมากเลย อีกฝ่ายก็จะรู้สึกว่าเอ้ยปวดแขนเหรอปวดตรงไหนนะครับเดี๋ยวดูให้ไหมนะหรือเราบอกว่าคุณเนี่ยเป็นเป็นคนที่มีอัจฉริยะตลอดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ฉันหิวมากเลยอีกฝ่ายก็จะรู้สึกว่าเอองั้นต้องพาเราไปทานอาหารนะครับคือเราพูดสิ่งที่เขาได้รับประโยชน์เช่นเราบอกรักเนี่ยครับมันเป็นประโยชน์ทางความรู้สึกของเขานะครับเราบอกว่าสนุกนะครับที่ได้มากับเขาเนี่ยเรากำลังบอกว่าเนี่ยเขาเนี่ย ได้รับความสำคัญจากเรานะ หรือได้รับความสนใจจากเรานะ ได้รับความซาบซึ้งกตัญญูจากเรานะนะครับ หรือว่าเราเราชมเขาว่าเขาอัจฉริยะเนี่ยมันทำให้เขาได้รับอีโก้ครับ คือเขาต้องได้รับประโยชน์อะไรบางอย่างจากคำพูดของเราในประโยคแรกครับ และประโยคถัดมามันจะทำให้เขาอยากรับผิดชอบมากขึ้น หรือว่าอยากที่จะช่วยเหลือมากขึ้น สนุกที่สุดเวลาได้มาคุณเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ถือของปวดแขนมากเลยมันจะทำให้เขาว่าเออปวดข้างไหนเดี๋ยวช่วยถือก็ได้นะครับ หรือว่าคนอัจฉริยะแต่ว่าตอนนี้หิวมากเลยเขาจะรู้สึกว่าเอากินอะไรดีเดี๋ยวพาไปนะครับ เห็นไหมครับ แค่นี้คนก็เอาอกเอาใจเราแล้วครับ ข้อที่สองครับ ให้เราตอกย้ำถึงตัวตนนะครับ ให้เขาเอาใจมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการศึกษาเลยนะครับ จากต่างประเทศนะครับ นักพฤติกรรมศาสตร์สำรวจพบว่าคนเราเชื่อว่าการที่ตัวเองเนี่ยนะครับ มีนิสัยแบบไหนนะครับ จะลงมือทำแบบนั้นโดยอัตโนมัติ เพราะงั้นเนี่ยคุณต้องทำให้เขาคิดว่าเขามีนิสัยการเอาอกเอาใจของเราครับ มันจะทำให้มันจะทำให้พฤติกรรมเป็นไปแบบนั้นโดยอัตโนมัตินะครับ คุณสังเกตงี้ครับ คนถ้าเชื่อว่าตัวเองจนเนี่ยพฤติกรรมก็จะทำให้ตัวเองจนตลอด คนถ้ามี mindset และเชื่อว่าฉันกูตั้งใจมารวยในชีวิตนี้ เราจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่สนับสนุนด้านการเงินของตัวเองให้เพิ่มมากขึ้น คนที่เชื่อว่าตัวเองไม่สวยนะครับ เราจะมีพฤติกรรมที่ส่งเสริมให้ตัวเองไม่สวยมากขึ้นนะครับ ขี้เกียจทาครีมนู่นนั่นต่างๆ คนที่เชื่อว่าตัวเองอ้วนนะครับ ก็จะไม่อยากออกกำลังกายมากขึ้นนะเพราะอะไรครับ เพราะเราเชื่อไปแล้วว่าเราเป็นคนอ้วน เพราะงั้น พฤติกรรมการสนับสนุนตัวเองตรงนี้มันก็จะไม่มีนะ คนเราเชื่อแบบไหนจะลงมือทำแบบนั้น เพราะงั้นคุณต้องทำให้เขาเชื่อว่าเขาเป็นคนเอาอกเอาใจเราตลอดเวลาครับ และพฤติกรรมของเขาก็จะเป็นไปตามสิ่งที่เขาเชื่อ เพราะงั้นเนี่ยให้เราทำแบบนี้ครับ คือการขอบคุณทุกครั้งที่เขาทำดีกับเราตลอดเวลา หยิบแก้วน้ำให้หยิบจานให้ทำอะไรก็ตามแต่ที่เป็นเรื่องเล็ก ๆ ให้แสดงการขอบคุณครับนะขอบคุณนะที่คุณใส่ใจฉันมาตลอดนะครับ ขอบคุณนะที่คุณห่วงใยฉันมาตลอดนะครับ ขอบคุณนะที่คุณเอาใจฉันทุกอย่างเลยนะครับ คุณต้องตอกย้ำครับ พูดซ้ำๆพูดซ้ำๆพูดซ้ำๆครับ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เขาเชื่อพฤติกรรมหลังจากนั้นของเขา เขาจะไม่เปลี่ยน ข้อที่สามครับ การพูดแสดงความเห็นใจเขานะครับ วันนี้คนไม่เอาใจเพราะอะไรครับ เพราะเราไปบอกว่าเขาผิด เพราะเราไปบอกว่าเขาโง่ เพราะเราไปบอกว่าเขาไม่รู้จักคิด เพราะเราไปบอกว่าเราเนี่ยเก่งกว่าเขา เพราะเราไปบอกว่าเนี่ยฉันบอกแล้วฉันเตือนแล้วคุณไม่ฟัง ไม่ใช่นะครับ คุณอยากให้คนเอาใจเนี่ยให้พูดแสดงความเห็นใจเขานะครับ เช่น ฉันจะเคียงข้างคุณเสมอ ไม่ว่าวันนี้คุณจะท้อเหนื่อยหน่าย หรือว่าเจอเรื่องอะไรมาก็ตามแต่นะครับ ฉันจะเป็นกำลังใจให้คุณเสมอ แม้ในวันที่โลกใจร้ายกับคุณนะครับ ฉันขอไปคุณทำได้อยู่แล้วนะคุณเก่งที่สุดนะครับ หรือเราจะเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันนะครับ หรือว่าฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณเลยนะนะครับ สิ่งนี้เนี่ยเรากำลังพยายามนะครับ แสดงความเห็นอกเห็นใจเขาครับ งานวิจัยพบว่าหากเราพูดแสดงความเห็นอกเห็นใจเขามากเท่าไหร่จะยิ่งทำให้แฟนอ่อนโยนกับเรามากขึ้นแต่ในทางกลับกันครับเวลาที่เราไปบอกว่าเนี่ยบอกแล้วไม่ฟังเตือนแล้วไม่ฟังบอกแล้วไม่เชื่อเตือนแล้วไม่เชื่อพูดเท่าไหร่ไม่เคยจำคุณก็เป็นแบบนี้ตลอดจะยิ่งทำให้แฟนแข็งกระด้างกับเรามากขึ้นนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผลสำรวจเลยพบว่าคนที่จริงใจแต่พูดไม่เป็นมักล้มเหลวในความรักความสัมพันธ์แต่คนที่มีคารมมักได้รับความรักและไม่ต้องวิ่งไล่ตามใครเลยนะครับแถมมีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกในชีวิตเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะงั้นเนี่ยข้อสังเกตคุณจะเห็นว่าลูกที่พูดเป็นมักจะได้รับความรักจากพ่อแม่นะครับได้สมบัติจากพ่อแม่เยอะกว่าลูกที่พูดไม่เป็น คนที่ประจบเจ้านายเก่งๆมักได้รับตำแหน่งดีกว่าคนที่ประจบไม่เป็นนะครับเซลล์ที่นำเสนอเป็นมักจะมียอดขายโตกว่าเซลล์ที่นำเสนอไม่เป็นนะครับคนที่มีคารมนะครับจะมีเข้ามาตัวเลือกให้เลือกเยอะแยะมากมายครับคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าใครมีปัญหาเรื่องนี้นะครับคือแฟนไม่สนใจนะครับแฟนไม่เอาใจแฟนเบื่อโดนดองแชทวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาคุณไม่ทักไปเขาก็ไม่ทักมานะครับไม่มีเสน่ห์น่าดึงดูดเลยนะครับหรือโดนลดสถานะหรือแฟนขอเลิกนะครับแนะนำให้ไปเรียนอยู่ในสามสิบห้าจิตวิทยามัดใจนะครับราคาเต็ม เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับซึ่งคอร์สนี้ปัจจุบันนี้มีผู้เรียนมากกว่า สองร้อยสามสิบ ท่านนะครับ คุณต้องมีข้อคุณต้องตั้งข้อสังเกตนี้นะครับว่าในท้ายที่สุดแล้วคนรู้ชนะคนไม่รู้เสมอนะครับคนมีคารมชนะคนไม่มีคารมเสมอนะครับคนมีเคล็ดลับชนะคนซื่อบื้อเสมอนะครับเพราะงั้นเนี่ยคนมีอาวุธชนะคนแขนขาดเสมอวันนี้คุณเป็นคนมีอาวุธหรือคุณกำลังเป็นคนแขนขาดอยู่นะครับเพราะงั้นเนี่ยสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับราคาเต็ม เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทไม่ต้องจ่ายครับชำระเพียง สองพันเก้าร้อย บาทนะครับบทเรียนมากกว่า ห้า ชั่วโมงเต็มนะครับเป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอบน Facebook กลุ่มปิดนะครับทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้นะครับแต่ราคา สองพันเก้าร้อย บาทนี้เฉพาะ ห้า ท่านแรกที่ดูคลิปนี้ครับแล้ว capture คลิปนี้ส่งไปที่ ไลน์ แอดนะครับ แอดนะครับ Love underscore ตองเก้านะครับ เพราะงั้นเนี่ยคุณต้องตระหนักให้ดีเลยครับว่าสุดท้ายแล้วลูกที่พูดเป็นได้สมบัติมากกว่าลูกที่พูดไม่เป็นนะครับเซลล์ที่ขอไปลูกน้องที่พูดเก่งได้ตำแหน่งดีกว่าลูกน้องที่ไม่พูดอะไรเลยนะครับเซลล์ที่ present เป็นนะครับมียอดขายโตกว่าเซลล์ที่ present ไม่เป็นนะครับสุดท้ายแล้วคนมีคารมมีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกเสมอนะครับถ้าพวกเราชอบเนื้อหาเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ดีๆแบบนี้หรือถ้าวันนี้รักของพวกเรามีปัญหาปรึกษาครูคมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ